ห้าวิ
ว้าว
โอ้โห ไวมากเลยครับสิบวิสิบห้าวิ
สองมือกันแล้วครับ
โอ้โห
ว้าว
เฮ้ย โอ้โห
ยี่สิบอุ้ย
ยี่สิบ
เหลือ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  เหลือเหลือ
ยี่สิบห้า
เหลือเหลือ เก็บตกเอง ว้าว
สามสิบ
หมดที่สามสิบวิ
เอาหยุดหยุดโอ้โห หยุดเสร็จนานแล้วเนี่ยสามสิบสามวินะครับ กินไปหมดเรียบร้อยเลยนะครับสามสิบสามวินะครับ คุณก้อยนะครับทำไมไม่ห่วงสวยเลยครับ
Character ค่ะพี่
character นะ โอเคครับ เฮ้ย
อร่อยมากค่ะเพื่อนบอกว่า อันนี้นะคะ จะมีซอสเข้มข้นอ่ะสูตรพิเศษของร้าน อร่อยมาก เดี๋ยวตอนเนี้ยขอกินอย่างอื่นต่อดีกว่าเนาะไปไปดูกันค่ะ.